หมู่สี่เนี่ยไอ้รอบๆข้างที่ผมพิสูจน์มาแหละ คือหมู่สามทั้งนี้ ผมก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า น้องๆอัยการรุ่นหลังเนี่ย ก็จะต้องช่วยกันดูแลผมก็บอกอธิบดีผมว่าท่านครับถ้าท่านให้ผมว่าความแล้วก็ ผู้ว่าราชการจังหวัด ค้างอยู่ สองสี่เก้าเจ็ด พอส่งคดีนี้ ที่เกี่ยวข้อง เอ่อโดย อ้างว่าเขาโดยนั่นอยู่แล้วนี่หนึ่ง สองไอ้ดอกรักเนี่ยใครซื้อกันนะ ที่นี่ครับจากคุณชันวิทย์รู้จัก พี่สุกิจว่า ปีหนึ่งศูนย์ ตอนที่ผมสืบพยานคดีนี้ผมก็ยังบอก ภาพถ่ายทางอากาศฟิล์มภาพถ่ายทางอากาศซึ่งอยู่ที่กรมแผนที่ทหารมันถูกไฟไหม้ได้ยังไง ปรากฏว่าน้องเขาเนี่ย เป็นคนจังหวัดนครอากาศด้วยความรู้สึกของความเป็นคนภูเก็ตนะครับ คือเราบอกให้อ่านปีหนึ่งศูนย์น้องเขาอ่านมันรูปต้นไม้ต่างๆเนี่ยมันลงตัวตามอาณาเขตเป๊ะเลย ปีสามแปด จาก ผมถามความเสร็จผมขอให้ศาลฉาย ภาพแล้วผมก็ได้รู้มาจำเลยได้นำนำเสนอในลักษณะอย่างนี้แล้วก็ศาลได้ดูแล้วมีการทอดของเจ้าหน้าที่ นั่งอยู่กับพื้น นั่งกายหน้าผาก เฮ้ยไม่ละฎีกาที่เขาเขียนมันก็วนไปวนมาไม่รู้จะออกยังไงไม่รู้จะแก้ไม่รู้จะแก้จุดมีการ เอ่อ อะไรนะมี
เลขที่หนึ่งศูนย์แปดนะครับท่านครับ มีเนื้อที่ประมาณเจ็ดไร่นะครับ หลังจากนั้นมา นายไพบูลย์เนี่ย มาเขาออกเป็นนสสามนสสามกนะครับห้าไร่เจ็ดไร่กว่าๆนะครับ เป็นหกสิบเอ็ดไร่ นะครับปี แบ่งเป็นโฉนด นะครับทั้งทั้งหมดออกมาเนี่ยประมาณสัก ออกเกินด้วยนะครับท่าน
ครับ ถ้า ทุกคดี นะครับ แล้วไอ้ที่มาทีหลังที่มาสคหนึ่งเนี่ยมาทีหลังเนี่ยมาอย่างไง ก็ควรจะต้องให้ตรวจพิสูจน์ให้ชัดว่าสคหนึ่งแปลงเนี่ยทิศทางมันอยู่
แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยให้หัวหน้าอุทยานในท้องที่เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าว นะมาตราหนึ่งสามเจ็ดก็ดีห้าเจ็ดก็ดีหนึ่งหกสองก็ดีเนี่ยถามว่า เป็นอำนาจของ
ก็แต่ไม่ไม่สามารถตรวจพบเห็นความเห็นของเอกสารของเจ้าเจ้าจังหวัดครับไม่มีไม่มีปรากฏเอกสารครับผม